สวัสดีครับ ผมทนายกิตติพันธ์ ปฐมชัยเกียรติ ได้รับอนุญาตว่าความทั่วราชอาณาจักรไทย และได้รับอนุญาตจากกระทรวงยุติธรรมแห่ง สปป.ลาว ให้แปลกฎหมายภาษาลาวเป็นภาษาไทย ปัจจุบันพำนักอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดเลย ประเทศไทย ขอกระจายข่าวนี้ถึงพลเมืองบรรดาเผ่า ทั้งคนลาวและคนไทย วันนี้วันที่ 4 มิถุนายน 2564 เวลา 19 นาฬิกา 45 นาที ตามเวลาท้องถิ่นของประเทศไทยนะครับ พอดีว่ามีคนสอบถามผมมานะครับว่าลุงพลเนี่ยนะ ได้รับการประกันตัวอย่างนี้นะครับ เท่ากับว่าลุงพลนั้นเนี่ยพ้นผิดใช่ไหมนะครับ ไม่ใช่นะครับ ยังไม่ใช่ว่าจะพ้นผิดนะครับ การจะพ้นผิดหรือไม่ ศาลต้องมีคำพิพากษาออกมานะครับ ว่าไม่มีความผิดนะครับ เพราะฉะนั้นคือการประกันตัวเนี่ยนะ มันเป็นขั้นพื้นฐาน ขั้นพื้นฐานของการสันนิษฐานของกฎหมายนะครับ ว่าตราบใดที่ศาลยังไม่ได้ตัดสิน ยังไม่ได้มีคำพิพากษามา บุคคลนั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับ ทีนี้เมื่อบุคคลนั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์ สิทธิมนุษยชนนะครับ ของผู้บริสุทธิ์ เขาก็ต้องได้รับการประกันตัวนะครับ แต่การประกันตัวนั้นเนี่ยมันจะต้องมีข้อแม้นะครับ ว่าการประกันตัวออกไปแล้วนะครับ จะต้องไม่มีพฤติการจะหลบหนี จะต้องไม่มีพฤติการที่จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรือข่มขู่พยานนะครับ หรือข่มขู่พยานนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า พฤติการจะหลบหนีของลุงพลนั้น อย่างคลิปเมื่อวานเนี่ยผมก็บอกแล้วว่าไม่มีทางที่เขาจะหลบหนีนะครับ ส่วนเรื่องการที่จะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน หรือข่มขู่พยานนั้น มีโอกาสไหม มีนะครับ มี ผมก็มองว่ามีการข่มขู่พยานนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะ การที่จะไปคัดค้านนั้นเนี่ย เราจะต้องแสดงหลักฐานออกไปให้ชัดนะครับ ว่ามีการข่มขู่พยานอย่างไรนะครับ เท่าที่ผ่านมามีการข่มขู่พยานอย่างไร เราต้องแสดงออกไปให้ชัดนะครับ ถ้าเราแสดงไม่ชัดโอกาสที่ศาลจะฟังนั้นเป็นไปไม่ได้เพราะว่าศาลไม่ได้ดูตามสื่อศาลไม่ได้ดูตามโซเชียลศาลจะดูหลักฐานสำนวนที่อยู่ต่อหน้าเท่านั้นนะครับมีการยื่นคำร้องคัดค้านมามีการยื่นขอประกันตัวมาโดยการยื่นคัดค้านนั้นคัดค้านประเด็นไหนอะไรยังไงมีความเป็นไปได้อย่างไรนะครับส่วนการยื่นขอประกันตัวมานั้นเขาก็ต้องดูว่าทำไมเพราะอะไรนะครับการที่คุณ ได้รับประกันตัวออกไปนะครับมันจะมีผลดีกับคุณอย่างไร คุณมีโอกาสที่จะต่อสู้คดีได้ดีมากน้อยขนาดไหนนั่นแหละครับ หลักๆก็จะเป็นการมองมุมกว้างๆนะครับมองมุมกว้างๆทีนี้สิ่งสำคัญนะครับสิ่งสำคัญนะ นอกจากว่าจะมีพฤติการจะหลบหนีแล้วนะครับ มีพฤติการที่จะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานแล้ว หรือมีโอกาสที่จะไปข่มขู่พยานแล้ว และที่สำคัญที่จะต้องวิเคราะห์ต่อมาว่า โทษ ที่ ได้รับนั้นเนี่ยนะครับมีโอกาสมากน้อยขนาดไหนโทษหนักหรือเปล่าแค่นั้นนะครับการวิเคราะห์การอนุญาตให้ประกันตัวมันมีอยู่แค่นี้ครับผมไม่มีอะไรที่มากกว่านี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า พนักงานสอบสวน นะครับ ฟ้องชัยพลเนี่ย3ข้อหา ข้อหาที่1ก็คือการพรากเด็ก การพรากเด็กข้อหานี้เนี่ยโทษเนี่ยมันสูงนะครับโทษ3ปีถึง15ปีโทษนะฮะโทษ3ปีถึง15ปีแต่เมื่อวานนี้ผมก็บอกแล้วว่า ข้อหานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ เป็นไปไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าไม่มีประจักษ์พยานเห็นไงฮะว่าชัยพลเอาเด็กขึ้นไปนะครับอย่างเมื่อวานนี้ที่ผมบอกไปแล้ว ว่าข้อหานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้เพราะว่าไม่มีพยานหลักฐานเห็นชัด ว่าลุงพลเอาเด็กขึ้นไปนะครับ ส่วนการทอดทิ้งเด็กเนี่ย เท่าที่ดูตามสื่อนะครับตามพยานหลักฐานก็มีเส้นผม นะครับเส้นผม ซึ่งข้อหานี้เนี่ยก็คือผมก็บอกแล้วเมื่อวานนี้ว่ามีความเป็นไปได้ที่จะสามารถลงโทษได้แต่ว่ามันสถานเบานะครับเพราะโทษจำคุกไม่เกิน3ปีเองนะครับคำว่าจำคุกไม่เกิน3ปีเนี่ยอาจจะ1วัน2วัน3วันก็ได้นะครับดูจากพฤติการนะครับศาลจะลงโทษยังไงก็ได้นะครับจึงมองว่าโทษจำคุกไม่เกิน3ปีเนี่ยจึงเป็นโทษสถานเบานะครับ ส่วนการกระทำ ใดๆแก่ศพเนี่ยนะครับไอ้ตัวนี้ก็ยังเบากว่า เรื่อง การทอดทิ้งเด็กเลยนะครับเพราะฉะนั้นคือเรื่องการโทษเนี่ยเราก็มาคำนึงอย่างเดียวว่าการทอดทิ้งเด็ก โทษที่ลุงพลจะได้รับเนี่ยไม่เกิน3ปีเท่านี้นะฮะเท่าที่พยานหลักฐานเห็นตามสื่อนะครับ เท่านี้นะครับเพราะฉะนั้นคือว่า 1โอกาสที่ลุงพลเนี่ยจะได้รับการประกันตัวเนี่ยนะครับ มันก็สูงเพราะอะไรครับโทษก็น้อย นะครับโทษก็น้อย นะแล้วก็การยื่นคัดค้านนั้นเนี่ยนะครับ ก็เห็นมีแต่สื่อ ดูจากสื่ออย่างเดียวว่า ทาง กลัวจะได้รับอันตราย ใช่ไหมครับกลัวได้รับอันตรายแต่ทีนี้คือกลัวได้รับอันตรายเนี่ยนะมันจะต้องพิสูจน์ให้เห็นว่า เท่าที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับเป็นอย่างไรมีการได้รับอันตรายแบบไหนนะครับแต่โอกาสนี้เนี่ยเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรฮะเพราะว่าผ่านมา1ปีเนี่ยนะครับทางชัยพลเนี่ยไม่เคยไปข่มขู่หรือไม่เคยคิดปองร้ายกับอีกฝ่ายหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยนั้นเนี่ยนะครับตัดทิ้งได้เพราะไม่มีพฤติการเสนอศาลแน่นอนนะครับไม่มีพฤติการเสนอศาลว่าจะมีเหตุอันตรายแก่ตัวอย่างไรนะครับ ก็เลยเหลือแต่เรื่องที่ต้องเสนอให้ศาลเห็นว่าจะไปยุ่งเหยิงพยานหลักฐานหรือจะไป ข่มขู่พยานอย่างไรแบบไหนเท่านั้นนะครับอันนี้มุมมองของ คนคัดค้านไม่ให้ประกันตัวนะครับแต่ถ้าไม่มีประเด็นพวกนี้เนี่ยโอกาสที่จะได้ประกันตัวสูงมากนะครับสูงมากนะครับ ทีนี้ฝ่ายผู้ที่จะต้องได้รับการประกันตัวเนี่ยนะครับ จะต้องแสดงให้ศาลเห็น นะว่าโทษมันเบา นะครับ โทษเนี่ยที่เขาฟ้องมาเนี่ยมันเบานะครับประการที่1ประการที่2ไอ้โทษข้อหาหนักเนี่ย มันไม่ใช่ มันสามารถพิสูจน์ได้ว่า ทางผู้กระทำความผิดหรือผู้ที่ตกเป็นจำเลยเนี่ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะอะไรฮะเพราะพยานหลักฐานยังไปไม่ถึงเลย พยานหลักฐานยังไม่ได้ชี้ชัดไปเลยว่าเขาจะมีส่วนเกี่ยวข้องอย่างไรนะครับ มีการเอาเด็กไปอย่างไรไม่มีพยานหลักฐานเห็นชัดเจนเลยครับว่ามีการพยานเอาหลักฐานไปอย่างไรเอาเด็กไปอย่างไรนะครับ เนี่ยครับผมก็ถึงมองว่าเนี่ยทางฝ่าย คนขอประกันตัวเนี่ยเขาก็ยื่นง่ายๆอยู่แล้ว ยื่นง่ายๆสบายๆนะครับ นี่แหละครับปัญหาผมถึงเรียนว่า ขั้นนี้เป็นขั้นพื้นฐานนะครับการขอประกันตัวเป็นขั้นพื้นฐานนะครับเพราะว่าผู้ที่ ยังไม่ได้มีการตัดสินนะครับศาลยังไม่ได้ตัดสินถึงที่สุดบุคคลนั้นยังเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับหลักพื้นฐานของกฎหมายนะครับ ผมก็เลยเรียนว่า คนที่สอบถามผมมาเนี่ยนะครับก็น่า เข้าใจ นะว่าการที่ได้รับประกันตัวไปนั้นไม่ใช่ว่าทางชัยพลจะพ้นผิดไม่ใช่ นะครับ ยังต้องมีโอกาสต้องไปยื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติมทางพนักงานสอบสวนจะต้องไปหาหลักฐานเพิ่มเติมเพื่อฟ้องข้อหาให้มันหนักขึ้นกว่านี้ มีไหมมีหลักฐานบ่งชี้ได้ไหม ก็ต้องไปหาหลักฐานมาให้มันชัดผูกมัดให้แน่นนะครับถ้าหลักฐานไม่ชัดผูกมัดไม่แน่นก็ ศาลสงสัยก็หลุด นะครับศาลสงสัยก็หลุดเพราะอะไรฮะอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่า คดีอาญานะครับการดำเนินคดีอาญาบนรากฐาน แห่ง ทุกคนเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์นะครับการดำเนินคดีอาญา ทุกคนยังเป็นผู้บริสุทธิ์ถึงแม้จะสงสัยนิดหน่อยศาลก็ยกประโยชน์แห่งการสงสัยให้ จำเลยนะครับ ให้จำเลยเพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนจะต้องหาพยานหลักฐานให้แน่นที่สุดนะครับ ให้แน่นที่สุด ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเส้นผมเนี่ยมันคือชุดเดียวกัน นะครับแต่การพรากเด็กไปนั้นเนี่ย ผมมองดูแล้วว่า ไม่มีทางเลยข้อหานี้ไม่มีทางแน่ๆนะครับ เวลาผ่านไปเป็นปีแล้วนะครับไม่มีคนบ่งชี้ชัดเลยว่า ใครเอาเด็กไปนะครับ อย่าลืมนะครับ ถึงแม้ว่าผลคดีจะเป็นอย่างไรในอนาคตนะครับ อย่าวิจารณ์การทำงานของพนักงานสอบสวน นะครับผมเป็นห่วงนะครับอย่าลืมนะครับผลคดีจะเป็นอย่างไรในอนาคตอย่าวิจารณ์การทำงานของพนักงานสอบสวนนะครับมุมมองด้านกฎหมายเนี่ยมันมองได้หลายมุมนะครับมองได้หลายมุมเพราะฉะนั้นคือไม่ว่าจะเป็นใครนะครับที่ออกมาพูดหรือยังไงเนี่ยนะครับมันก็เป็นสิทธิ์ มันเป็นสิทธิ์ของผู้นั้นนะครับอย่าไปวิจารณ์เขานะครับ ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ